คือตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นเป็นรูปของกำไลเนี่ยเดี๋ยวบ้านมนตราเราจะเอาเถาวัลย์หลง นะครับ แกะเข้าไปเสริมลงไปในนี้เนี่ย นอกจากการในเรื่องของเครื่องงา เขี้ยวงาแล้วเนี่ยหรือป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆแล้วเนี่ย ยังเสริมในเรื่องของการค้าขายได้ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะครับอันนี้ผมก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์จวงอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็มีกระแสสอบถามหลังจากที่คลิปเราออกไปว่า ถ้าเกิดเนี่ย เขาต้องการที่จะ ดูดวงตรวจดวงเนี่ย โดยศาสตร์ของไพ่ยิปซีเนี่ยที่
ฮะ
นานกว่าที่อาจารย์จวงกำหนดเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ ผมคิดว่าเพิ่มให้อีก30นาที ก็เพิ่มเป็น199บาท นะครับ อีก30นาที เป็น1ชั่วโมง15นาทีนะฮะ199บาท ครับ
คือมีคนสอบถามทางบ้านตาเรามาเพราะว่าเขาบอกดูแค่45เนี่ยเขายังไม่สะใจเลยเขาว่าอย่างเงี้ยเขาอยากจะรู้ในสิ่งที่เขาอยากรู้ให้หมดตกลงก็เพิ่มได้อีก30 นาที
เพิ่มอีก30นาทีเป็น199บาทฮะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่สอบถามกันมาในเรื่องของเครื่องรางนะครับเครื่องรางแห่งการค้าขาย นะครับซึ่งจะอยู่ในเรื่องตระกูลในเรื่องของเถาวัลย์ นะครับ อันแรกเนี่ย ที่เราได้เห็นกันเนี่ยฮะ อันนี้เขาเรียกเถาวัลย์หลง นะครับ ความเป็นมาเนี่ย ของเถาวัลย์หลงที่เราได้มาเนี่ยเราได้มาจากเขาของกึม เป็นเถาวัลย์ที่เลื้อยนะฮะ อาจารย์จวงดูนะครับเราหยิบมาดูได้ อันนี้จะเป็นเถาวัลย์ที่เลื้อยผ่านถ้ำนะครับ
อืม อืม
คือตรงนี้เขามันเหมือน เป็นการป้องกันไม่ให้สิ่ง หรือคนไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เนี่ยเข้าไปใน ถ้ำที่ลึกลับนะครับ ตำนานเขาบอกว่าเถาวัลย์หลงเนี่ยมันจะกั้นไม่ว่าจะเป็น ถ้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจะเป็นเมืองลับแลเนี่ย
อืม
ถ้าใครก้าวข้ามไปเนี่ย ก็จะทำให้หลงนะครับหาทางกลับไม่ได้แม้กระทั่งนกเนี่ย ตำนานบอกว่าบินผ่านนะครับก็ยังหาทางกลับรังไม่ได้เลย
ฮะ
นะครับ ซึ่งเถาวัลย์หลงเนี่ย จะเป็นเครื่องรางที่เขานำมาบูชาไว้ในร้านค้าเหมาะเลยนะฮะที่ไว้ในร้านค้าเพราะว่า พอร้านค้าเนี่ย มีคนเข้ามาแล้วเขาก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ก็คือจะหลง
คือ
เหมือนกับหลงไหล
ลงหลังคือ
ต้องกลับมาซื้อ
ใช่ คือเข้าแล้วก็จะเข้าอีกนะครับ
ฮะ ฮะ
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็บอกติด แต่เราก็ไม่รู้ว่าติดในเรื่องของ
ฮะ
รสชาติหรือว่าติดในเรื่องของอะไรนะฮะแต่
ฮะการบริการอะไรอย่างนี้ฮะฮะ
ใช่แต่มันก็จะทำให้คนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ฮะ
หลายคนที่นำ ไม่ว่าจะเป็น เถาวัลย์หลงในรูปของตะกรุดนะครับหรือในเรื่องของ กิ่งแบบเนี้ยเอาไปบูชาที่ร้าน มักจะประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วเป็นเถาวัลย์ที่หายากนะครับ
อ่า
ของแท้เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเป็นกิ่งงอๆโค้งๆ แต่บางคนเนี่ยจะเป็นเหมือนเครื่องหมายเป็นเส้นเส้นเส้นแล้วเป็นเครื่องหมาย question mark อันนั้นก็ไม่ใช่เถาวัลย์หลงนะครับ
อืม
เถาวัลย์ก็คือสิ่งที่เลื้อยไปตามต้นไม้
ฮะ
นะครับอันนั้นก็คือคอนเซ็ปต์ของเถาวัลย์
ครับ อันนี้ก็จะเลื้อยเหมือนงูเลยนะฮะอ่า
ใช่ครับ ซึ่ง เราไม่ค่อยได้ชมกันนะครับว่าพอหายากบางทีเนี่ยเป็นในรูปของตะกรุดเนี่ย ถามกันนะเพราะว่าทำไมบ้านมนตราเราชอบเอา เครื่องรางที่เป็น เหมือนแบบธรรมชาติเอาออกมาให้ดูเพราะเราอยากจะบอกว่าไอ้สิ่งที่เราเอามาเนี่ย พอเราทำแล้วนะครับหรือเราเอาไปปลุกเสกแล้วเนี่ยเรามีแหล่งที่มาที่ไป คนที่บูชาของบ้านมนตราไปจะได้รู้ว่าอันนี้คือของแท้นะ เพราะเดี๋ยวนี้
ของธรรมชาติแน่นอนฮะ
ใช่เดี๋ยวนี้ของเลียนแบบมันเยอะครับอาจารย์จวง
ใช่
นะครับเราเหมือนที่อาจารย์จวงเคยบอกเงินเราคือเงินจริงบูชาแล้วเนี่ย มันก็ควรจะได้ของที่มันสมเหตุสมผล
ใช่
นะครับ อันนี้ พอดีเรามีตัวอย่างแค่รังเดียวเขาเรียกรังนกเขาหลง นะครับ รังนกเขาหลงเนี่ยก็เป็นสุดยอดของเครื่องรางเหมือนกันนะฮะในเรื่องของการค้าขาย ข้างในเนี่ยถ้าเราเห็นดีๆเนี่ยเขาจะเป็น เขาเรียกเส้นผมนางไม้นะครับจะมีสองสีก็คือสีน้ำตาลกับสีดำ นะครับ พอรวมกันเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วเราตั้งอยู่ในร้านค้านะครับ ก็ลักษณะ เหมือนกับเถาวัลย์หลงเลยคือคนเข้ามาแล้วก็อยากจะเข้ามาอีก นะครับ หลายหลายร้านที่เราเห็นที่เขามีเถาวัลย์เนี่ยลองสังเกตดูนะครับ ร้านนั้นเนี่ยถ้าเป็นร้านค้าขายจะเห็นชัดคนเข้าเยอะมาก
อ่า
นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย รังนกเขาหลงเนี่ย หาค่อนข้างยากแล้ว นะครับ แต่ทางบ้านมนตาเราก็ยังสอบหากันอยู่ นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ยังไงก็ลองทักมาก็ได้นะครับ ถ้ามีก็ลองบูชาไปเพราะสิ่งพวกนี้ จะเป็นสิ่งเสริมชนิดหนึ่งซึ่งช่วยในเรื่องของการค้าขายให้ ดีขึ้นนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของอันนี้ก็แบบหนึ่งเขาเรียกต้นเครือเถาหลง ครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเหมือนกับกิ่งอย่างเงี้ย แล้วเขามาทำ นะครับ แล้วก็มาลง อักขระต่างๆเนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าเรามีสิ่งพวกนี้เนี่ย มันจะเสริมเรื่องการค้าขายคนที่ขายไม่ดีหรือติดมีเรื่องที่ติดขัด
ฮะ
บางครั้งสิ่งเสริมอาจจะช่วยท่านได้นะครับ
ใช่ครับใช่
คือเหมือนกัน นักธุรกิจหลายๆคนนะครับ ที่ เราเคยพูดคุยอยู่นะอาจารย์จวง
ครับ
ก็คือว่าเขาจะมีเครื่องรางประจำตัวเขาเลย
ใช่
ใช่ไหมครับ แต่เครื่องรางแต่ละชนิดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่เขานับถือว่าเขาจะนับถือแบบไหน
ใช่ครับ
ซึ่งเขาถือว่าเครื่องรางเหล่านี้เนี่ย มันเป็นมือที่มองไม่เห็น บางครั้งยามที่เขา ตกต่ำเนี่ย คือนักธุรกิจบางคนอย่างที่เราเห็นที่โควิดนะฮะ พอตกต่ำเขาตกจริงๆนะเขาตกแบบสุดๆเลย แต่บางคนตกแล้วไม่สามารถที่จะฟื้นคืนมาได้ แต่บางคนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นเนี่ย ดึงเขากลับขึ้นมา สู่จุดเดิมได้เนี่ยครับ
อ่า
ก็คือว่าเขาจะต้องมีสิ่งพวกนี้ติดตัว นะครับ
ฮะ หรือบางครั้งเหมือนกับ มีมือที่มองไม่เห็นคอยอุ้มเอาไว้
ใช่ครับ
อุ้มไม่ให้เขาตกต่ำไปมากกว่านั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย บางครั้งน่าจะจวงแบบเราตกอยู่ในคือเราจะเห็นผลเนี่ยมันอยู่ต่อเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์นั้นๆ เช่นอย่างอุบัติเหตุอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เห็นชัดมาก บางคนเนี่ยขนาดว่า โอ้โห แบบ มีการสูญเสียเยอะ แต่ตัวเองไม่มีรอยอะไรเลยนะ แม้กระทั่งแมวข่วนก็ไม่มี
ใช่ใช่ครับ
นั่นถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือสำหรับ อันนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็น เหมือนที่ พระท่านบอกว่าคือปัจจัตตังอะนะฮะ
ครับ
คือต้องประสบเอง เห็นเองถึงจะรู้ถึงจะเชื่อด้วยตนเอง บอกให้คนอื่นเชื่อ เขาอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่เมื่อใดที่เขาประสบด้วยตัวเขาเองเนี่ย เขา จะเชื่อ100%เลย
ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่ผมก็ไม่แนะนำให้เราประสบ
ครับ
<laughs> ด้วย
ใช่ครับใช่
กับตัวเองก็คือ เหมือนที่บอกอะครับ ป้องกัน
ป้องกันดีกว่า
ดีกว่าครับ
ใช่ครับ
ดีกว่ารอให้เหตุมันเกิดแล้วเราเห็นผลตรงนั้น
ใช่ครับ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าเรา ยังไม่เชื่อนะฮะ แล้วเราก็บอกเอาไว้ก่อน เดี๋ยวให้ดีก่อนแล้วค่อยมีสิ่งพวกนี้ติดตัว บางครั้งมันอาจจะช้าจนเกินไป
มันสายเกินไปใช่ฮะ
ใช่ครับ นี่แหละฮะที่เหมือนกับเราเคยพูดกันถึงคลิปก่อนๆที่บอกว่าพระราหูย้ายเรือนเนี่ย มันจะมีผลนะกับคนหลายๆคน นะครับมีผลกับทุกคนเพียงแต่มันจะมากจะน้อย หรือมันจะมีผลกระทบยังไงเนี่ย ถ้าเราบางคนก็ จะไม่เชื่อเหมือนที่เรียนอาจารย์จวงไปบางคนไม่เชื่อเหมือน
ใช่ครับ
เรื่องปีชงอ่ะก็บอกเอ้ยเรื่องของศาสตร์จีนเขาไม่ได้ศาสตร์ไทยเรา
ใช่
จะถามว่าเวลามันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ย มัน
มันเกิดความสูญเสียแล้วฮะใช่
สูญเสียใช่ ดังนั้นถ้าเราทำอะไรก็ตามนะฮะหรือเรามีอะไรก็ตามโดยที่ไม่ทำให้ตัวเราเดือดร้อน ผมว่านั่นยังแนะนำในเรื่องของการป้องกัน
ฮะ ใช่ครับ ผมก็ ขออนุญาตย้อนไปนิดหนึ่งอย่างเรื่องปีชงเนี่ยฮะ ตามเท่าที่ผมได้ทราบพอทราบมาบ้างนะฮะปีชงนี่บางครั้ง มันไม่ใช่ชงทีเดียวนะฮะ
ใช่
บางครั้งเนี่ย ตรงปีเนี่ยมันตรงกับปีชงจริงแต่มันไปเข้าในดวงชะตาบางคนมันเป็นเขาเรียกว่า หลักฮะ คือเป็นปีฮะฮะคือสมพงษ์กัน ส่งเสริมกัน แทนที่จะชงไม่ดีกลับกลายเป็นชงดีที่เขาเรียกว่าชงดีชงไม่ดี ชงร้ายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง อันเนี้ยมันคือศาสตร์จีนซึ่งผมก็พอได้ยินมาบ้างนะฮะ ว่า มันคือ การชง คือเราได้ยินแต่เพียงว่าชงมันไม่ดี มันต้องไม่ดี เหมือนกับ องค์พระราหูย้ายเรือน พอพูดถึงพระราหูปั๊บโอ้ย ของที่ไม่ดีสิ่งมัวเมา ใช่ครับนั่นคือสัญลักษณ์ของท่าน แต่ บางครั้งสิ่งเหล่านี้ก็ส่งเสริมเราได้เหมือนกัน
ครับ
ฮะครับผม
คือสิ่งที่อาจารย์จงแนะนำก็คือเป็นการแก้ในเรื่องความติดขัดอุปสรรคต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
โดยการที่ว่าเราจะแก้อย่างไร นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวของท่านอาจารย์จวงมันขึ้นอยู่กับตัวของ ผู้ฟังนะฮะว่าเราจะตัดสินใจยังไงเพราะคนที่เดือดร้อนก็คือตัวของ
ใช่ครับ ตัวท่านเองใช่ใช่
ตัวท่านเอง เพียงแต่อาจารย์จวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ของไพ่ยิปซีอะไรก็ตามเนี่ยฮะ เหมือนที่อาจารย์จวงบอกครับ ก็ทำได้เพียงแค่แนะนำแนวทางแล้วก็
แนะนำ ใช่ครับ
บางอย่างเนี่ยศาสตร์พวกนี้เนี่ยก็จะบอกในเรื่องเหตุที่จะเกิดในอนาคต แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราเชื่อ แล้วเรา
แล้ว
หาหนทางการป้องกัน
ต้องอ่า
มันก็จะระงับในเรื่องของการสูญเสียอะไรต่างๆได้
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราปล่อยผ่านปล่อยข้ามไป เวลามันเกิดเหตุแล้วเนี่ย ความรู้สึกเราก็จะกลับมาว่าถ้าเราทำนะตั้งแต่วันนั้นเนี่ย มันก็น่าที่จะดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับ
ก็ขณะเดียวกันผมขอเสริมนิดนึง เหมือนกับ เราพูดถึงแต่เรื่องไม่ดีเรื่องร้ายเราคือป้องกันแต่ขณะเดียวกันอย่างที่ผมเคยพูดนะฮะว่า ถ้าดีเนี่ยถ้าท่านย้ายเข้าไปในเรือนที่ดีแล้วเรามีการ เหมือนกับที่เคยมีพูดกันบ่อยๆว่าไหว้ดีพลีถูก ก็ย่อมจะส่งเสริมให้เราได้มากขึ้นดีขึ้นจากปกติ ใช่ไหมฮะ ผมก็ว่า น่าจะทำดีกว่า ที่เราไม่ทำอะไรเลย เหมือนกับที่เคยพูดมาแล้วฮะ เรา กราบไหว้ท่านบูชาท่านเพื่อขอพรถ้าเราไม่บูชาท่านท่านจะให้พรเรา ด้วยเหตุอะไร ใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าเราทำดีเราคิดดีนะฮะถ้าเรา
ใช่
นับถือในสิ่งที่ดีๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ดีๆพวกนี้ก็จะกลับมาหาเรา
ใช่ครับ
นะครับ แล้วตอนนี้ก็จะแจ้งข่าวอีกเรื่องนึงครับก็คือ ในเรื่องของเครื่องรางที่เรียกว่าพญาเท้าเอวเนี่ยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นเป็นรูปของกำไลเนี่ยเดี๋ยวบ้านมนตราเราจะเอาเถาวัลย์หลง นะครับ แกะเข้าไปเสริมลงไปในนี้เนี่ย นอกจากการในเรื่องของเครื่องงา เขี้ยวงาแล้วเนี่ยหรือป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆแล้วเนี่ย ยังเสริมในเรื่องของการค้าขายได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเรานะครับ ที่สามารถเอาของในตำนานเนี่ย ที่ดีๆเนี่ยมารวมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์โจมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ ไม่มีอะไรเสริมนะฮะ ก็ขอฝากไว้ฮะว่า เมื่อท่านบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือองค์เทพทั้งหลายแหล่แล้วเนี่ย ท่านย่อมได้รับพรนะฮะ ป้องกันไว้ดีกว่าเกิดเหตุครับ แล้วก็ ขอเพื่อพรเสริมไว้ ให้ได้รับสิ่งที่ดีมากกว่าเดิม ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์จวงนะครับ แล้วก็ อยากจะฝากบอกว่าถ้าเกิด ท่านผู้ชมคนใดอยากจะตรวจดวงชะตาโดยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะครับ ก็ให้ติดต่อที่อาจารย์จวงตามเบอร์ที่อาจารย์จวงแจ้งไปนะครับหรือดูภายใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ